สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่13นะฮะวันเสาร์ที่13กรกฎาคมนะฮะก็ วันนี้ก็ยังทำงานต่อไปนะฮะก็นั่นแหละวันนี้ลูกค้าไม่เยอะเท่าวันเสาร์ที่แล้วนะแต่ก็ยังมีอยู่นะฮะก็นั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่าเมื่อวานซืนผมบอกใช่ไหมว่าเดือนเนี้ยร้านจะอยู่วันที่17 18 19นะฮะก็เมื่อวานแม่เขาเปลี่ยนมาเป็นวันที่18 19นะฮะเพราะว่าลุงโจเขามีสักวันที่17นะฮะ สรุป เปลี่ยนเลื่อนไปหยุดวันที่19 20 19 20แทนนะฮะเลื่อน2รอบแล้วนะฮะก็เพราะว่าอะไรอะ ลุงโจเขามีสักวันที่19ไงเราช่วง20 21นี่มันเป็นวันหยุดยาวนะไม่มีวันหยุดยาว ติดกัน2อาทิตย์เลยเหรอวะ เดือนนี้แม่งเป็นช่างเป็นเดือนที่ ดีสำหรับพวก ที่ทำงานราชการจังนะฮะเพราะว่ามีวันหยุดเยอะนะฮะแล้วก็พวกนักเรียนนักศึกษาอะไรทั้งหลายนะฮะมีวันหยุดเยอะนะฮะแต่ว่า ก็นั่นแหละถ้าวันหยุดเยอะก็ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะลูกค้าน้อยหมายถึงลูกเสาร์อาทิตย์หน้านะก็นั่นแหละก็เลยเลื่อนมาปิดวันที่19 20แทนนะนั่นแหละนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะวันนี้เป็นวันที่ กูทำงานนั่นแหละ <laughs> แต่นั่นแหละ ขอแค่นี้แล้วกันนะฮะช่วงนี้กูพยายามจะถ่ายมันในทุกวันไงไอ้นี่ถ้าเกิดวันแบบเนี้ยถ้าเกิดเป็นช่วงก่อนกูคงจะข้ามไปแล้วนะฮะแต่ว่ากูอยากจะถ่ายไปเรื่อยไงนั่นแหละก็นั่นแหละฮะปิดคลิปเลยกันถ้าไม่เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ